สวัสดีครับ ผมชื่อนายเมธาสิทธิ์ วรกิตติวณิชกุล เลขที่ ยี่สิบเก้า ม.หกทับสิบสาม ครับ งานชิ้นที่สอง การเปลี่ยนแปลงประชากร พจนานุกรมศัพท์สังคมวิทยา ฉบับราชบัญญัติสถาน ให้ความหมายของการเปลี่ยนแปลงประชากรไว้ดังนี้ จำนวนคนที่เพิ่มหรือลดลงในประชากร ณ ที่ใดที่หนึ่ง ในช่วงเวลาหนึ่ง ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดก็นับรวมของการย้ายถิ่นเข้าด้วย ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ ก็ต้องแยกผลการย้ายถิ่นออกด้วย การเปลี่ยนแปลงในการแจกแจงลักษณะต่างๆ เช่น อายุ เพศ สถานภาพสมรส และอื่นๆ ของคนที่รวมกันเป็นประชากรที่ใดที่หนึ่ง ฉัตรพล ทรงสุนทรวง สองห้าสี่แปด ให้ความหมายว่าการเปลี่ยนแปลงจำนวนประชากร ผลของการเปลี่ยนแปลงประชากรทำให้องค์ประกอบของประชากรเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยสาเหตุมีสามประการคือ การเกิด การตาย การย้ายถิ่น องค์ประกอบของประชากรที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงประชากรสามประการคือ หนึ่ง การเกิดหรือภาวะเจริญพันธุ์ สอง การตาย สาม การย้ายถิ่น การเกิดไร้ชีพ เป็นการตายของทารกก่อนคลอด หรือระหว่างคลอด โดยที่การคลอดหลังจากสตรีตั้งครรภ์ได้ห้าเดือนขึ้นไปแล้วทารกนั้นตายก่อนหรือตายในขณะคลอดปกติ สตรีแต่ละคนมีความสามารถในการให้กำเนิดบุตรไม่เท่าเทียมกัน วิสัยสามารถของสตรีที่จะมีบุตรได้ตลอดวัยเจริญพันธุ์เรียกว่าความสามารถในการมีบุตร จำนวนบุตรที่เกิดขึ้นจากบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดเรียกว่าภาวะเจริญพันธุ์ การศึกษาภาวะเจริญพันธุ์ใช้มาตราวัดหลายมาตราที่นิยมใช้มากได้แก่ หนึ่ง อัตราการเกิดหรืออัตราการหย่าหยาบ คือจำนวนคนเกิดใหม่ในแต่ละปี ต่อประชากรในวัยกลางปี หนึ่งพัน คน มีประโยชน์ในการใช้ให้เห็นผลกระทบของภาวะเจริญพันธุ์ สอง อัตราการเจริญพันธุ์ทั่วไป คืออัตราที่หาได้จากจำนวนคนเกิดในหนึ่งปีต่อสตรีในวัยเจริญพันธุ์ ส ม อัตราการเจริญพันธุ์ตามหมวดอายุของสตรี คือจำนวนเด็กที่เกิดจากสตรีในแต่ละหมวดอายุ ในวันเจริญพันธุ์ในหนึ่งปีต่อสตรี หนึ่งพัน คน คนในหมวดอายุเดียวกัน ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญพันธุ์ หนึ่ง อายุแรกสมรส สอง ระยะเวลาที่อยู่ร่วมกัน สาม ความพอใจบุตรที่เป็นเพศชาย สี่ ระดับค่าครองชีพและค่าใช้จ่าย ห้า ค่านิยมเรื่องของขนาดครอบครัว หก ขนบธรรมเนียมและศาสนา เจ็ด ที่อยู่อาศัยในเมืองและชนบท แปด ทัศนคติและการปฏิบัติตนในการคุมกำเนิด เก้า นโยบายของรัฐ สิบ การเข้าร่วมแรงงานและประเภทอาชีพของสตรี การตาย การตายคือการสูญสิ้นอย่างถาวรของหลักฐานทั้งหมดเกี่ยวกับการมีชีวิตขณะใดขณะหนึ่งหลังการเกิดการตายทำให้ประชากรมีขนาดเล็กลงและทำให้ประชากรเปลี่ยนแปลงในด้านองค์ประกอบและการกระจายตัวเชิงพื้นที่ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อภาวะการตาย หนึ่ง ภัยธรรมชาติและการขาดแคลนอาหาร สอง โรคระบาด สาม ภาวะทางเศรษฐกิจ สี่ ภาวะทางสังคม ห้า การแพทย์และสาธารณสุข หก ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เจ็ด อุบัติเหตุจากการคมนาคม แปด สงคราม